ฮะกูถ่ายแล้วเพื่อน วันนี้มีน้องใหม่นะเพื่อนพร้อมยัง
นะ
น้องใหม่เพื่อน
น้องใหม่
ตรงหน้าเราเนี่ย
<laughs> น้องใหม่
<laughs> ครับทำไม
เอาไปยัง
ยังไม่เปิดละ เปิดละ
เข้าได้ยังเข้าฉากได้ยัง
เข้าฉากแล้วจ้า
อ๋อ
น้องใหม่มีนามว่าฮันนี่
ฮันนี่เมเจอร์
คนนี้เมเจอร์
เรียกว่าเมย์ก็ได้
ฮอนนี่ นางฮอน
เม
ลำบากกูไหมเนี่ย
โอโอ
เอาละ
สวัสดีเอ้า
ต้องฝากคนจุกแล้วแหละ
เก็บตังค์ได้1,000ซื้อตัวฮิวได้เพื่อน
โอโหล อ่ะ
อืม
คอสโมดอะ
ตัวฮิวมันมีสองตัวฮิวเนี่ยราคาเท่ากันเหรอ
มันมีสามตัวฮิวในเกมนี้
เหรอ
อืม
ไฮ
ตัวไหนบ้างอะอธิบายหน่อย
มีเค้กม้วนเวลาฮิวจะต้องเอาหัวใจของตัวเองให้เพื่อนซึ่งเราก็จะเจ็บ
จิงกระเบลจิงกระเบลจิงกระอ๋อเล่น
อืม
แทนเขานั่นแหละ ตายหน้าลิฟต์ด้วย
ชอบจังเลย
อะไรมันกัดตีนกูเนี่ยมันคันจังเลย
กูเองเพื่อน
เฮ้ย
กูแดกตีนมึงอยู่
ยูมันไม่ตอบอ่ะ
ไปแล้ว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 
ก็ขอนี้
ยูถ้ายูเกาเกาไก่ก็ได้
ว้าย
ทับ
หาย
กลับแล้ว
เออ
ใครก็ได้ช่วยอธิบายกล่องหน่อยทำอะไรได้
กล่องปั่นไวขึ้นเมื่อเพื่อนในทีมมีเยอะ
แคปซูลโอเค
โมฮะ
ถ้าทุกคนไม่แย่งพื้นที่จะดีกว่านี้มาก
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันคืออะไรแดงๆอ่ะมันแดงๆมันคืออะไร
อี
อย่าไปพวกที่นี่
มีเราจะคุ้มกันแบบนี้เอง
พวกมึงสองคนเดินตามกูทำไมเนี่ย
ไม่เว้ย ไอเป็นผู้ชายเว้ยนะ
ไม่รู้สิ ฮะ
ไอเป็นผู้ชายเว้ย
โอเคป๊าป๊า ป๊าป๊า
เป็นพี่ชาย
ป๊าป๊าสวัสดีป๊าป๊า
เออ
เอ้ย มันคือตุ๊ด
ฮะ
ไม
มัน่คือกระเทย
เหรอ อ้าวมามีกล่องด้วย
พูดเลยพี่
มา
มันคือ
ไม่จริงค่ะไม่นาง
แม่นาง แม่นาง
อะไรวะอะไรวะอะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ
เล็บ
แม่นาง แม่นางจ๋าขอจุ๊บหวานหนึ่งที
เอา
นะ
เอายูเมคคลิปกี่นาทีแล้ว
ฮ่า จะ1 ชั่วโมงแล้ว
จะ1 ชั่วโมงแล้ว
มั้ง
ขอตัวกลับก่อนนะไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วบ๊ายบาย
แค่เก้าฉันเป็นหนึ่งชั่วโมงแล้ว
ลาก่อน ชิว